ไม่พี่ถ่ายวิดีโอ พี่ถ่ายวิดีโอ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธออย่างนี้ ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป
ครับก็ในนามของโรงเรียนมหิดลอนุสรณ์
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
สันติภาพพัฒนานะครับ
เรื่องราวเหล่านั้
ก็แสดงความยินดีกับนักเรียนที่
น จึงจบ
จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ จบการศึกษาภาคบังคับ ซึ่ง หลายคน ก็เรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบม.3 บางคนก็ เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะครับ แต่ว่าสุดท้ายณวันนี้นะครับก็ร่วมยินดีกับนักเรียนและกับผู้ปกครอง
รูปเธออย่าง
ครับที่สำเร็จการศึกษา
ข้างเธอคือฉัน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งถือว่า เป็นการศึกษาภาคบังคับ
เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ
นะครับระยะเวลาที่อยู่มหิดลอนุสรณ์ นะครับ ก็ได้เห็นพัฒนาการต่างๆของ
กี่ปีมา
นักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.3 นะครับที่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ
เธอเป็นอย่างไร บ้าง ค่อยๆลืมเลือนกันไป
มีโอกาสได้เรียนกับผอ.
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ก็ได้สอนภาษาอังกฤษ อย่างน้อยๆก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เรื่องราวเหล่านั้
ตอบ yes no okay thank you ให้ถูกตามสถานการณ์
น จึงจบ
ได้เรียนในเรื่องของแนะแนวที่ผอ.เน้นก็คือคุณลักษณะ 8 ประการของนักเรียนและโดยเฉพาะที่เน้นประจำก็คือ คุณลักษณะข้อที่ 8 ก็คือการมีจิตสาธารณะ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจบจากโรงเรียนมหิดลอนุสรณ์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นักเรียนได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็จะได้ออกไปสู่สังคม เรียน ใน โอกาสสูงขึ้นต่อไปนะครับ ทั้งสายสามัญและสายอาชีพก็ขออวยพรให้ นักเรียนของครูทุกคน นะครับได้ประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่แค่ภาคบังคับ 9 ปีตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้เรียนสูงๆเป็นที่พึ่งของครอบครัวผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็แล้วแต่ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ จุดประสงค์ก็คืออยากให้ทุกคนเป็นคนดีเป็นคนเก่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มีโอกาสก็ได้กลับมาดูแลโรงเรียนมหิดลอนุสรณ์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้โชคดีขอบคุณครับ
ก็ขอสวัสดีนักเรียน ชั้นม.3 ทุกคนนะครับ ในฐานะที่ครูเป็นครูประจำชั้นของพวกเรา ครูมีความรู้สึกดีใจมากนะครับ ในสายตาพวกเรา อาจจะมองว่าครูเป็นคนดุเป็นคนโหด นะครับ แต่จริงๆแล้ว ครูเป็นเปรียบเสมือนเป็นเพชฌฆาตหน้าหยกมีความใจดี นะครับ ในจิตใจครูลึกๆ บางครั้งนะครับ ทุกคนคงโดนครูทำโทษนะครับในห้อง แต่สิ่งที่ทำลงไป ก็ทำเพื่อด้วยความรักความเป็นห่วง ความเอ็นดู บางคนนั่งอยู่ตรงนี้ ครูได้สอนทั้งพ่อเธอแม่เธอ รุ่นอาของเธอนะครับ หรือน้องเธอ นะครับ ครูพูดเสมอว่า เธออยู่โรงเรียนมหิดลอนุสรณ์บางคนอยู่ที่นี่11 ปี บางคนอยู่ที่นี่3 ปี ซึ่งมาจากต่างโรงเรียน แต่เราก็รักกัน นะครับ และครูพยายามบอกกับพวกเราเสมอ จริงๆครูเป็นคนพูด ไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยเก่ง แต่บางทีก็ อยากให้พวกเราได้รับรู้ว่า สิ่งที่ทำลงไป นะครับ ก็เพื่อความรัก ครูมีความประทับใจอยู่อย่างหนึ่งในรุ่นนี้ และพวกเธอทั้ง 19 คนได้ฝากความ อะไรไว้ดีๆไว้นะครับ ก็คือรั้วโรงเรียนของเรา เราสามารถเนรมิตให้เป็นสีประจำโรงเรียนของเราได้ นั่นคือสีม่วงเหลือง นะครับ โรงเรียนนี้ตั้งเมื่อปีพ.ศ.
14นะครับ ยังไม่เคยได้มาปรับปรุงลักษณะนี้ ขอให้พวกเราภูมิใจ ไปตรงไหนกล้าพูดได้เลยว่า รุ่นพวกเราคือรุ่นเป็นคนที่ทำสิ่งตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไปเจอโลกกว้าง ครูพูดเสมอ อยู่ที่นี่เหมือนนกน้อยในกรงทอง มีคุณครูทุกคนคอยดูแล เอาใจใส่ใกล้ชิด แต่สักวันหนึ่งหลังจากนี้ไปเธอต้องไปใช้ชีวิตในตัวเมือง ต้องรับผิดชอบสูงขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ สุดท้ายครูอยากจะฝากกับพวกเราว่าให้ท่องคาถาไว้ คิดอะไรไม่ออก ให้บอกเหนียว
ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ครูอาจจะอยู่ในสายตาเธออาจจะดูว่าครูน่ะใจร้ายสักหน่อย จากที่ขอบคุณนะคะก็คือ แสดงถึงความรักพวกเธอ มีความห่วงใยพวกเธอมากๆนะคะ ก็ครูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะในครั้งนี้
ก็ขอให้ลูกๆทั้ง 19 คนจงโชคดีในการที่จะไปศึกษาต่อหรือไปประกอบอาชีพตามที่เราต้องการและถนัดขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องตั้งใจนะคะตั้งใจแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนตามหาความฝันให้ประสบผลสำเร็จในความฝันของพวกเราทุกคน ค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ จบไปแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ยังไงก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนของเรา ด้วยนะคะ
ครูก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากคำว่า ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จ ในเส้นทางที่เลือก โชคดีในสิ่งที่ฝัน และสุดท้ายนะครับ เจอกันก็อย่าลืมทักทายกันนะครับ บ๊ายบายโชคดีครับ
คำจากใจนะครับ ลูกศิษย์ของครู วันนี้นะครับ ก็เหมือนกบที่ได้ออกจากนอกกะลาไปแล้วนะครับ อาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่เหมือนที่นี่ แต่ขอให้พวกเรานะครับ จงผ่านอุปสรรคไปได้ทุกอย่าง ขอให้ทุกคนจงโชคดี และก็อย่าลืมคุณครูหน้าตาบ้านๆคนนี้นะครับ
ยินดีด้วยนะคะที่ จบม.3 แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ จะไปศึกษาต่อนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ไป ศึกษาต่อก็ขอให้มีงานทำที่ดีประสบความสำเร็จในการงานนะคะ รักและห่วงใยทุกๆคนนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ ก็จบจากที่นี่แล้วก็ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก ก็ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ
อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง